ซุ้มกาแฟชามั้ยหมายเลขหนึ่งร้อยสามสิบสองร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ตรงท่าพุทราค่ะ สุขใจหมึกย่างก่อนถึงเซฟสโตร์ค่ะ
เดี๋ยวหนูสอนเก็บโต๊ะค่ะพี่อยู่ข้างหน้าแหละถ้าเราเก็บเก็บเก็บด้านหน้านะพี่ยืนข้างหน้าแล้วก็ดึงเสาสองอันนี้ขึ้นค่ะมาเลย
ชอบชอบตรง kiosk นี่แหละ
อุปกรณ์ครบชุดน้ำชาหนึ่งร้อยถุง พี่ตรงนี้นะแล้วพี่ก็จับเสาสองอันนี้ค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ดึงเลยอ่าแล้วก็โน้มป้ายมาทางหนูค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วพี่ก็ถอดสลัดนี้ออกนะ
ค่ะ
ปุ๊บแล้วพี่ก็ดึงเหล็กออกได้เลยค่ะ ถ้าด้านในนะพี่เก็บจากด้านในได้เลยค่ะ ร้านสุขใจใช่ไหมคะหมึกย่างสาขาท่าพุทราอยู่อำเภอไหนจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่ อยู่อำเภอคลองขลุงค่ะตำบลท่าพุทราค่ะ
อ่าจังหวัดอะไร
จังจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์รังโฟมมีครบชุดไม่ว่าจะเป็นกล่องใส่แก้วถาดวางแก้วแล้วก็ที่ตักน้ำแข็งมีให้ครบหมดเลยนะ แล้วแถมอุปกรณ์ให้ครบชุดแม้กระทั่งแก้วฝาหลอดเราก็ให้ฟรีเลย
ค่ะแวะไปเที่ยวไปอุดหนุนได้นะคะขายปลาหมึกย่างด้วยนะคะ แล้วก็ขายชามั้ยด้วยค่ะ
อ่าร้านสุขใจสาขาท่าพุทรานะ
ร้าน ค่ะก่อนถึงเซฟสโตร์ค่ะ
อยู่ อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> ขอบคุณค่ะ